สวัสดีครับ สวัสดีชาว trueaf.truelife.com ทุกคนนะครับ วันนี้ผมณัฐ ศักดาทรนะครับ ก็พาทุกคนมาที่กองถ่าย MV ตัวล่าสุดของณัฐคือเพลงคิดถึงดังๆ featuring น้องแก้ว Zaza หรือน้องแก้วจรีนาที่ยืนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ
จริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป
เป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้
ก็ดีนะคะ วันนี้ก็เป็นการถ่ายทำ MV ที่
มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่ม
สนุกดีค่ะ แล้วก็ location ก็สวยด้วยค่ะ
ครับเราตื่นเช้ากันมาตั้งแต่ตี
ไว้
5นะครับ แล้วก็ออกเดินทางกันมาถึงนี่7 โมงเช้าแล้วก็ถ่ายทำกันมาตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
นี่เราอยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่าคะ
เที่ยงกว่า <laughs> ต่างจังหวัดครับ เลยกรุงเทพออกมาแล้ว ตอนแรกเรานึกว่าเราจะอยู่ในกรุงเทพนะครับ แต่เราออกมาเลยแล้วครับ
ก็รู้สึกว่าไม่ได้ร้องเพลงกับซาซ่ามาก็นานแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็
เขานอนเร็วๆทุกคืน
ก็ไปถามพี่พิมพ์กับหวานเนี่ยว่าแบบเอ้ยพี่ณัฐ ศักดาทรเป็นยังไงบ้างเลย
จะได้พบเธอในฝัน
เขาบอกอย่ามา <laughs> อย่ามา
ทั้งสองคนก็เป็นแฟนคลับอยู่แล้ว ก็บอกว่าเอออยากให้มาลองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจ มันก็คอยจะถามเธอ
ก็เลยลองดูแล้วก็สนุกดีค่ะพี่ณัฐน่ารักค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวง
มันก็จะแบ่งเรื่องราวเป็นสามเรื่องเนาะของเราก็จะเป็นเรื่องหนึ่งแล้วมันก็จะมีคู่เป็นเด็กมัธยม
แล้วก็มีคู่ทำงานใช่
แล้วก็ คู่วัยทำงานครับก็แสดงให้เห็นถึงแบบว่าความรักในหลาย ๆ รูปแบบที่คนส่งความคิดถึงหากันได้
เรื่องของเรานะคะ ก็เราก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะในเรื่องอะไรเงี้ยทำให้เราต้องคิดถึงกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายก็ได้มาเจอกัน
อ่า
อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
ครับก็ขอฝาก MV เพลงคิดถึงดัง ๆ ไว้กับทุกคนด้วยนะครับเร็ว ๆ นี้ได้ดูกันแน่นอนนะครับแล้วก็กลางกันยายนนี้ครับพบกับอัลบั้มใหม่ เต็มๆของณัฐนะครับกับอัลบั้ม 361 องศาณัฐ ศักดาทรครับเจอกันครับ
ต้องการได้ยิน